ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับนี่ผมเฟริโตสนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาช่วยแฟนของผมแล้วก็ไอกิจกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้ทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็นแมว U E R cat นะครับทุกคนเห็นปะนี่ U E R U E R นะครับผมทุกคนน่าจะรู้จักนะครับทุกคนส่วนคำถามจากคลิปนี้ทุกคนมีคำถามว่าน้องๆช่วงนี้ชอบตัวละครไหนมากที่สุดนะครับทุกคนนะครับก็ชอบตัวละครไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาช่วยแล้วก็แกล้งในคลิปต่อๆไปนะครับก็ถ้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับผม
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองแล้วก็คน
แล้ว ทำไมธนูเต็มตัวอย่างนั้นวะน่ะ
เพราะว่าไอ้ skeleton มันมายิงฉันไงเมื่อกี้ตอนกลางคืน
<chuckles> ปักหน้าปักหลังอะไรวะน่ะโอ้โฮเอากดเวลไป
อ้าว ว่าแถวนี้หม
โอ้ยแกมีเวลได้ไงเนี่ย
ูเยอะมากทุกคนดูดิ
ฉันไปขโมยมาจากอพาร์ตเมนต์ตรงนั้น <chuckles>
หมูเยอะมากครับ เดี๋ยววันนี้ทุกคนเราจะมาเป็นแมว UER กันนะครับทุกคน
แต่ว่ามันไม่โดนฉันเลยที่แกปา
อ้าว
ฉันเห็นกล่องเมื่อ
ฝาก
โถ่เอ๊ย
กี้
กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน
มีแอปเปิลนี่ไงเอาไปฮิว
โอ๊ย Emerald ขอแล้วกัน
เหมือนแกจะเก็บไม่ทันนะเพื่อนเอาแบ่งกันคนละหนึ่ง
ฉันเก็บทันเว้ย ฉันเก็บได้
ด้วยความที่เราเป็นแมว UER เนี่ยเราต้องเสกแมว
ไหนเพื่อนแต่เรา
อันนี้
ขึ้นมาเยอะๆนะครับซึ่งผมมีแมวเยอะมากนะครับ
ไปตรงไหนดีอะทีนี้วันนี้เรามีแต่หมูเต็มไปหมดอะหมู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 อะ
มีปลาแมวมีแมวธรรมดา
เราก็เอาหมูทำอาหารไงเพื่อน
มีอาหารแมวมีถาดแมว
แต่เราไม่มีอุปกรณ์
เฮ้ย
ซึ่งเราจะ
ฉันว่าหอคอยตรงนั้นมันก็น่าสนใจดีนะเพื่อนเราไปตรงนั้นไหมอะ
โยนอาหารแมว
ได้เพื่อน
โยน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 
เหมือนทางขวาเป็นหมู่บ้านอะ
โยนอาหารแมวมีการส
โอ๊ย
อาหารแมว
อาหาร
ปอย
ไม่ใช่เฮ้ยอาหารแมวจริงด้วยฉันจะพูดว่ามันเหมือนอุ้งตีนแมวมากกว่า
นี่ไอ้กิจข้างขวามีหมู่บ้านนะเพื่อน
รู้สึกว่าจะมีแมวตัวหนึ่งจากมอดนะครับ
เดี๋ยวนะแล้วมันโรยเป็นทางแล้วแกไม่ไปตามหาอาหารแมวเหรอมันลงมาเป็น
เราจะเสกแมวตัวนั้น
เราโอ้
ทางอยู่เนี่ย
ออกมา
โหแมวอาหารแมวอยู่ในน้ำ
นี่ banana cat
มัน
เราต้อง
นะครับ
มีปลาหมึกด้วยอะ
ตามไปนะ
เราจะเสกมาเลย
ปลาหมึก ปลาหมึกมันกินอาหารแมวหรือเปล่า มันกินอาหารแมวไหมเนี่ย
แกลองเอาไปให้มันดิไอ้กิจ มันน่าจะกินเราแทนนะ
เดี๋ยวข้างบนนั่นตัวอะไรอะกล้วยกล้วยอะไรวะน่ะ
กล้วย บานาน่า
ทำไมอะทำไมกล้วย
กล้วย
banana นานา
อะไรเนี่ย
ฉันไม่เคยเห็นอะ
นานานา
มันคือตัวอะไรโอ้ยมีแมวเต็มเลยไอ้กิจ
แล้วมันร้องเงี้ยว
เอาอาหาร
เงี้ยว
แมว
ให้แมว
โอ๊ย
เอ้าให้ไม่ได้อะ
โอ๊ยไอ้ตองอ้าเฮ้ยๆมันสวนมันสวนมัน
แมววิ่งหนี
เฮ้ยแมวร้องไห้ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้แมวมันร้องไห้
ตีสวนมันต่อย สวนมันอยากหมัดตึงว่ะเพื่อนเราจะต้องตี
แกไปตีมันก่อนหรือเปล่า
ใช่ฉันไปตีมันก่อนแล้วมันร้องไห้อะ
เฮ้ย
ร้อง
เสียง
นี่โอ้โฮ
เฉย
อะไรอะ
ฆ่ามันแล้วได้กล้วยด้วยเพื่อน
ฉันได้ยินเสียง
กล้วยคำสาปอะ
ฉันจะเร่งเสียงเพลง โอ้โหเสียงแมวโอ้ยแมวอะไรวะ
โว้ว อะไรเนี่ย
แมวเป็นสีเขียว
ทำไมมันเขียวอะ แมวบ้าอะไรอีกวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแมวผี
ไอ้แมวกล้วยตีแล้วมันร้องไห้ด้วยอะ
โอ้ยแมวจมน้ แมวไปอาบน้ำเยอะๆนะฉันเห็นแกกลัวน้ำ
นี่แมวแมวขาว
เห็นกวนน้ำ
อะไรวะเนี่ยมี
กล้วยนี่ทำอะไรอ่ะ
แต่ไล่ไปอาบน้ำเฉย
แต่แมวเต็มไปหมดเลย
โอ้ยกล้วยร้องไห้เวลาเราตีมันอ่ะไอ้กิจ
ใช่ แล้วมันมีมดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยไอ้ตองมีแต่แมวมีแต่มดอะไรวะเนี่ยวุ่นวายไปหมด
มีแต่สัตว์
โอ้ มดตัวใหญ่มาก
โอ้แต่ว่าถ้าแมวเยอะกับกล้วยเยอะเกินไปฉันจะแหลกมากๆแล้วนะ
ฉัน ฉันมาถึงที่ตรงนี้แล้วอะตรงกระต๊อกอะ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็แหลก
ฉันก็ขึ้นตาม
แล้วมัน มีอะไรบ้างวะเนี่ย
พอควรแล้วนะเว้ยฉันจะบอกให้
แกมาเนี่ย แกขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไอเพจผมโอ้โหโคตรจะ
ฉันปีนตรง
มันขึ้นทางนี้เหรอ
น้อย
นี้อะเพื่อนที่นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยฉันต้องเป็นโจรอะนะ
แล้วทำไมเราเข้าทางนี้มันไม่มีประตูเหรอ
ทำไมพวกนายถึง
เข้าเข้า
โอ๊ย
เป็นโจรวะเนี่ย
ทางหน้าต่างออกทางประตูอะ
ไฟเผาทำไมไม่ออกทางหน้าต่าง
นี่
เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างบนไหม
ด้วยอ่ะ
ไม่เพราะว่าประตูมันออกง่าย
เมื่อกี้ฉันน่าจะเข้า
เรียน
เพื่อน
ทางเดียวกับแกนะฉันจะได้ไม่ต้องมาขุด
จะอยู่ข้างบน
ข้างบนเอ๊ะ
นี่อยู่ เมียวเมียว
แมวอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ตองขึ้นมาข้างบนมันหมุน <laughs> มันหมุน
ฮะ ฉันได้ยิน อูอูอูยอา
มันโออีอาเอ้ย อูอีอาอู
เออไอ้กิจฉันเห็นแล้ว
โอ้เห็นสักที
มันนอนหมุนทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเสียงดังมากมันโออีอาไม่หยุดเลย
อูอีอา
<chuckles> มันไม่หยุดเลยเอ้ยเอ้ยเอาอาหารแมวไปจะได้เงียบๆเอาไปเอาไปไปไปเงียบๆสักทีน่ารำคาญชะมัด
เอ้ ย โอ้เงียบจริงด้วยแต่มันไม่หยุดหมุนแล้วเนี่ย
เฮ้ยหยุดหมุนได้แล้วมันไม่เป็นหัวเลยไงเนี่ยเอ้ามันบินไปแล้ว
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มันเออ
<chuckles> มันบินไปแล้วมันบินไปมันไปอะไรวะเนี่ย
<laughs> แล้วบินก็หมุนไปด้วยอะไรเนี่ยไม่เอาอูอี
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
ทุกคนผม
อา
มีเพลงมาเล่นให้พวก
ไอ้ตอง
แล้ว
นี้ฟัง
แน่
มันหมุนอีกมันจะเอาอาหารแมวอีกเหรอ
นะครับ ผมบอกเลย
แน่ใจนะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้กินเห็ดเมาเข้าไปอ่ะเราเห็นอะไรเพี้ยนๆเลยวะเนี่ย
เรายังไม่ได้ไปกินอะไรเลยฉันกินอาหารแมวไปหนึ่งชิ้นเอง
เอามัน เอามันหมุนอยู่ข้างล่างเอาโอ้โหมันลอยขึ้นมา
โอ้โอ้หมุนขึ้นมาอีกแล้ว เออ
อูอีอาโอ้หยุดหมุนได้แล้ว
นี่มันไม่ อูอีอาในติ๊กต็อกนี่หว่าโอ้ย
อ่ะฮะ
โอ้ย
<chuckles>
ชิคชิคชิคชิเกน
<chuckles> อูอีอาอาอูอีอา
ลาลาลาว่าวา
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันให้ไก่ย่าง
อุ้ยโอ้โหมันมีเสียงตึงออกมาพร้อมไก่ย่างสองอัน
มันให้ไก่ย่าง
มันไม่ได้สองอะไรเนี่ยหลายอันแล้วเนี่ย
ลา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 วานี่มันเพลง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อก่อน
เฮ้ย
ในไม
นะครับ
หยุด
ครับ
ทุกคนเปลี่ยนชื่อเป็นอุยอา
หมุนได้แล้วรีบไปทำ อะไรต่อดีเนี่ยเราไปช่วยเราทำอะไรต่อดีวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแล้วฉันงงว่าแบบมีกล้วยนั้นด้วยอ่ะ
เอาเป็นว่า มันบอก เอ้ยมันบอกว่าอยากจะเล่นเกมกับฉันหรือเปล่าอ่ะมันเกมอะไรเนี่ยแมวอยากเล่นเกมได้ด้วยเหรอ
เพเกม แมวอูอีอาอยากเล่นเกม
เออแมวอูอีอาอยากเล่นเกม Come on
ฉันอยู่นี่แล้วไง
แต่นำไปที่ฉัน
ฉันกำลังฟังมันอยู่ว่ามันจะทำอะไร
เอออยู่ด้านล่างอ่ะเออด้านล่างมีแต่
วิ่งไป มดแดง
อืม
โอ๊ยเกือบตกลงไป เดี๋ยวแมวจะลงน้ำเหรอเฮ้ยไม่กลัวน้ำเหรอ
ไม่กลัวครับ
ไหนว่าแกอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้กีดแกต้องรีบตามมาฉันเห็นแมวลงน้ำอ่ะปกติแมวมันกลัวน้ำนี่นะ เอ้า
ฉันอ๋อฉันเห็นแกละ
หายไปแล้ว อ๋อนี่ไงหมุนอยู่
ไม่มีเก้าอี้ว่ะทุกคน
เฮ้ยตามไปอย่าให้คลาดสายตานะเว้ย
ฉันถางหญ้าให้แกเองไอ้แมวแกจะได้มองทางเห็น
ทำไมนะ ถางหญ้าให้แมว
เอ้ยมีโจรวิ่งตามหลังมาไอ้กิจ
จริงเหรอ
มันกำลังสร้างอะไรไม่รู้
โอ้ยบ้าเอ้ย
เป็นเก้าอี้เหรอ
เฮ้ยนี่มันเก้าอี้คนเหงา
ให้เรานั่ง ทำไมมี4อัน
อูอี
อ๋อ
อ๋อเก้าอี้ดนตรี แล้วเก้าอี้มีสี่อันอย่างงี้เราก็นั่งตรงไหนก็ได้เนี่ย
เก้าอี้ดนตรีเหรอ
ลาแล้วต่างคนต่างวิ่งกันคนละทางเอา
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเพลงหยุดแล้วนี่หว่าเออฉันนั่ง
เออฉันนั่ง เออเกมนี้ง่ายโอ้โหเหลือสามอันแล้วไอ้ตอง
เอาเก้าอี้ออก
อ๋อ
เหลือ3 อัน
โอเค เอออูอี
เอาหมุนทางนี้หมุนทางนี้
อาอูอีอีอาอา
อีอาอูอี อูไออีอูอีอี
อูอีอา
เอีย
อูอีอา
อาอีอูอี
เออ
อูอีอาเอ้ยฉันได้
ไอ
เอาฉันนั่งอันนี้เอาฉันนั่งอันนี้ก็ได้ นี่เป็นไง
เอา แล้วเก้าอี้ไหนไปอะ
ครบเลย 3คน
อ้าวโอเคต้องมีคนออกแล้วสินะ
สวยแล้ว เอาวิ่งสวนทางกันซะงั้น
โอเค แกอย่าเดินมั่วสิเดินให้มันถูกทางอาอูอาอีอี
<laughs> อ้า
เอ้ยฉันได้
ฉันขึ้นก่อน
เฮ้ยฉันได้
ไอ้กิด
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เอาอีกครั้งอีกครั้งได้
again โอเค
โอเค
เอาเดินทางไหนวะเนี่ยอูอี
เฮ้ยมันขึ้นมันพร้อมกันนะทุกคนเมื่อกี้
อา อีอูอีอาอาอา
ฉันลอง
ไอตองขี้โกงนี่หว่า <chuckles>
เฮ้ ยแมวแย่งฉันไอ้กิด
ไอตองไม่เดินไอตองขี้โกง
ฉันเดินแล้วแมวมันแย่งฉันน่ะ
<chuckles>
โอ
ฟีเตอร์ <chuckles> ไม่ใช่เฟอร์ซี่ลูส
้ พี่แพ้
เอ้ยฉันต้องแข่งกับแมวเนี่ยอีอาอูอี
ฉันจะเป็นกรรมการเอง
อูอีอาอูอีอีอาอูอีอีอีเอ้ย
เอ้า เอ้า
ใครได้เนี่ย
ใครนั่งก่อนเนี่ย ไอ้กิจนั่งก่อนไอ้แมว
แกเป็นกรรมการนะเว้ย ไม่โอ้
แมวเพื่อนฉันนั่งก่อนนะเว้ยออกไป
เฮ้ยทุกคน
ไอ้แมว UER ออกไปเลย
ผมไป อ่ะผมไป
หวังว่ามันจะ
อ่ะ
มันโกงอ่ะมันเป็นคนกดหยุดเพลงเองนะฉันว่าแล้วมันก็จะนั่งตอนไหนมันก็ต้องรู้สิ
<chuckles> ไม่มันร้องไห้ตอง
เอา เอาอาหารแมวให้มันอาหารแมวให้มันหนึ่งอันพอ
มันร้องไห้ มันกินไก่ย่างไหมอะมันแกว่ามันชอบไก่ย่างไหมเพราะแมวบ้านฉันมันกินไก่ย่าง
ไม่น่าใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อโอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อูเอียอ
โอ้ยจะมืดูจะมืดแล้วเราต้องหาที่ปลอดภัยอยู่นะเมียวอูอีอา
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยเอาเช้าเฉย
อ้าวเฮ้ยเช้าเฉย
ทุกคนจะไปที่ปลอดภัย
ไงงั้นแล้วมันหายไปไหนแล้วเนี่ยทำไมมันหายตัวไปแล้วอะตองมันหายไปไหนแล้วอะ
พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้น ไม่รู้ว่ามันเมื่อกี้ฉันเห็นมันอยู่หลังต้นไม้
เฮ้ยนั่นไงมันกระโดดนี่มันกระโดดอยู่ตรงนี้ตองตามมันเร็ว
เดี๋ยวจะสร้
อ๋อตัว
ตัวมันสีแบบตัว
างบ้าน
มันมอง
มันสี
นะครับ
ไม่ค่อยเห็นนะ
เทาอะ แล้วฉันมองไม่ค่อยเห็นเลย
นี่เก็บไปไหนเนี่ยแมวอูอีอา
เฮ้ยมัน
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มีบ้าน
โอ้คฤหาสน์
บ้านสวยจังฉันไม่เคยเห็น
เนี่ยจะทำ
บ้านสีนี่
ปราสาทที
ลาวาชิเก้นลาลา
่โคตรจะโล่งโจ้
อย่าบอกนะ
ลาลาว
งเลย
ว่าให้พวกฉันน่ะฉันขึ้นมา
า
ถึงไม่ให้ฉันก็จะยึดเพราะว่ามันคือบ้านของฉันไงล่ะ
แล้ว อุ้ยสวยอยู่นะสวยอยู่นะด้านบน
ใช
มันโล่ง่โจ้งจริงด้วยไอ้กิจ ฉันขึ้นไป
ใช่เออแค่นี้แล้วก็มีที่ซุกหัวนอนแล้วเฟอร์ซี่
โอ้ และบ้านใต้หลังคาห้องใต้หลังคาไม่มีอะไรแต่ทำเป็นห้องเก็บของได้ แล้วห้องนอนคนอยู่ตรงไหนเนี่ย
แค่นี้แล้วก็มีที่ซุกหัวนอนแล้วเว้ย
อ่าใช
นี่เรา
่
จะให้แมวอูอีอามาอยู่ด้านบนอะแบบห้องใต้หลังคาเพราะมันกว้างแล้วก็ที่โล่งไงมันจะได้วิ่งเล่นแล้วมันไปไหนแล้ววะเนี่ย
ได้เลี้ยงแมวแต่ว่าเราห้องนอนคนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้อะว่าแต่
ตรงฝั่งนี้เหรอ
อูอีอามันทำอะไรเนี่ยมันกำลังทำอะไรเนี่ย
มีหน้าต่าง ไหนฉันลงมาดูด้วย
ตองดูดิมันกำลังทำอะไรอะมันวางกระจกไว้ทำไมเนี่ย มันทำอะไรของมันวะเนี่ยมันคือเครื่องอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ตู้ ตู้เสื้อผ้า
ใช่เหรอ มันดูแปลกๆนะเฮ้ย
ไม่ เอ๋อไก่
ไก่ เฮ้ยเดี๋ยวไก่ออกมาไก่ออกมา
มีไก่ อย่าบอกนะมันจะปั๊มคิวไก่อ่ะเป็นไก่ย่างอ่ะ
ไม่ Lava Chicken แน่นอนเลยใช่หรือไม่
ลาวาชิคเก้นใช่ นั่นไง
<laughs> ไม
นั่นไง
่ ไก่โอ้
ว้า
my god ตายหมดเลย
ย
<laughs>
เอ้ยแมวทำไมมันโหดอย่างเงี้ย
รอดหนึ่งตัว ฉันจะเลี้ยงตัวนี้เองฉันจะให้มันกิน
ไอ้แมวโอ้แล้วมันกระโดดดีใจไอ้ตองดูดิ
นี่ไงฉันเลี้ยง
เฮ้ยทำไม
ตัวนี้ฉันเลี้ยงไว้
มันโหดจังว่ามันแบบมันฆ่าไก่เป็นสิบแล้วมันก็กระโดดดีใจอะ
ตอนมันเลี้ยงแมวได้
ไม่รู้แมวฆ่า
ทำไมมันโหดอย่าง
ไง
ไก่
นี้เนี่ยตีตีเลยตีเลยตีด้วย
นี่ตัวนี้เป็นไก่ของฉันฉันจะเลี้ยงไว้
ไก่
ถ้ามันคลอดลูกเราค่อยเอาลูกมันไปเผากิน
ใช่ใช่นี่มันไอ้นี่เพื่อนแกนะเว้ยไก่อะเป็นแมวต้องไม่ทำร้ายไก่นะเว้ย
ทำไมอ่ะ
แมวต้องรักกันกับไก่
ใช่ไอ้ตองไก่ไปไหนของแกเนี่ยไก่แกมันเดินออกนอกบ้านแล้วเนี่ย
อะไรไอ้ไก่ ทำไมแกถึงไม่รู้เรื่องเลยว่าฉันเป็นคนให้อ่ะเอ้ย
เฮ้ย อ้าว <laughs>
<laughs>
ไอ้แมวไก่ของฉัน
โอ้ยตายเลย อะไรวะเนี่ยฮ
โอ้
ี
ย
โอ้โหไม่นะไก่โอ้โอ้
ไก่ฉัน
บ้าไปแล้ว
มันทำไก่ฉันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
มัน มันเป็นพวกโรคจิตวะเนี่ยมันชอบแบบฆ่าไก่ไอ้ตอง
ออกไปเลยแมวหรือว่าเราควรไปฆ่าแมว ไอ้กิจเราไปฆ่าแมวกันเถอะ
เออแล้ว แกจะล้างแค้นให้ไก่แกเหรอเพื่อน
ใช่ มัน
อ้าว
งั้น
ทำร้ายแมวมันทำร้ายไก่
เราต้องกลับไปที่เกาะแมวแล้ว
ระหว่างที่พวกเขาไ
ฉัน
ก็ล้างบางแมวทั้งหมดบน
ปล้างบาง
เรากลับไปที่เกาะ
เกาะนั้น
แมว
ที่มีแมวเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะเสกแมว VR นะครับ
ใช่ใช่ฉันว่ามันเจ้าอูอีอามันเป็นภัยอันตรายเราต้องล้างแค้นให้ไก่ของเราที่ไม่
แล้วเราไปฆ่าแมว ตอน
เดี๋ยวเราจะ
มีชื่อ
แรกฉันก็คิดว่ามันจะมาดีกับฉันอยู่ๆมันก็ฆ่าไก่ฉันเฉยเลย
เสก ให้เต็มบ้านทุกคน โอ้โหโคตรแหลก
นั่นสินะแต่ว่าแต่ไก่แกยังไม่มีชื่อเลยไม่ใช่เหรอ
ฉันจะว่ายน้ำขึ้นไป นั่นน่ะดิไม่มีเอ้ยแต่ทำไมไก่เอ๊ะไม่ใช่ทำไมแมวเป็นสีเขียวอีกแล้วอะ
อ๋อเป็นแมวผีไงต้องกำจัดแมวผีต้องฆ่าแมวผีออกไปเนี่ย
แมวยังไม่หายอะ นี่ฆ่าแมวผีแกไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้
นี่ไงล้างแค้นให้ไก่ของเราไงเพื่อน
โอ้โห แหลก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 
ไปเลยแมว
ตายใต้แมวผีทำไมมันตายยากจังวะ
มาก ทุกคนทำไมเกม
ตายยากมากอะเหมือนมันเป็น infinity อะ
มันโคตรจะแหลกทุกคนตอนเนี้ย
มันเป็นอมตะปะเนี่ย
<laughs> นี
เฮ้ยนี่ไงมัน่ตายแล้วมันไม่เป็นอมตะเพื่อนที่มันตายเป็นเว้ย
เงี้ยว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  ไม่บอก
WRU
ไม่บอก
เรา เรามาล้างแค้นไอ้ไก่เว้ยเราจะทำการล้างบางแมวโอ้ยเสียงอะไร
อุ้ย นี่เสียงมันมาแล้วไอ้กิจมันเห็นแล้ว
เฮ้ย เสียงมันมามันอยู่ไหนอะ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
กลับบ้าน
มันบอกให้กลับบ้าน
เออกลับ
กลับไปทำไมอะ
เนี่ยเรากลับไป
เราต้องฟังคำสั่งมันสินะ
ใช่ทั้งที่มันเป็นแมวแต่เราฟังคำสั่งมันด้วยนะตองบ้าไปแล้ว
อืมเราเป็นทาสแมวไงเรารักแมวแต่เราฆ่าแมว
ไม่
เอา
แต่เราเพิ่งฆ่าแมวไปนะเพื่อน
ไหนแกพาฉันให้แกให้ฉันกลับบ้านทำไมอะ แล้วแกก็วิ่งไป มันก็วิ่งแบบหมุนๆ โอ้ my god
ทำไมมันกระตุกอย่างงี้วะเนี่ย
ไอ้กีด อ้าย
มาก เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หยุด โอ๊ยโอ๊ย
อะไรวะเนี่ย กองทัพโอยาอ้าวเฮ้ย
ไอ้กีดโอ้โห ได้ว่าโอ้ my god
ไม่รู้ ฉันว่าทำไมมันแหลกจังโอ้ยมันบ้าไปได้ตอง
ฉันเกิดที่ไหน
ฉันวิ่งหนีฉันวิ่งหนีฉันวิ่งหนี
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง
ฉันเกิดที่ไหนฉันเกิดโรงพยาบาล
โอ้ว่าทำไมมันแหลก
ขอตัวลาไปก่อนทุกคนก็เจอ
<chuckles>
ไอ้บ้า
กันใหม่
ฉันก็
เอ้ย
คลิปหน้านะครับ
ว่าอยู่ฉันวิ่งไปแล้วมันก็ค้างมากๆอะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแหลก
แต่มันยังตามฉันอีกไหมเนี่ย
ฉันจะ
มากๆ
กลับ